ยังเหมือนเดิมนะก็เสียดายนะครับ แต่ว่าผมก็ชื่นชมนักกีฬาต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทีมโปแลนด์เอ้ยกับทีมเบลเยียมด้วยนะครับ ทีมเบลเยียมวันนี้เขาก็ เล่นได้ดีแล้วก็วางแผนมาดีนะนักกีฬาของเบลเยียมส่วนใหญ่ก็ตัว key player ก็ทำได้สำเร็จนะครับ เราก็ยังมี ข้อผิดพลาดแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือเด็กๆนักกีฬา ใหม่ๆของเราเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นเยอะนะแล้วก็ได้แต้มแล้วก็ทำความสำเร็จของทักษะได้เยอะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีข้อผิดพลาดที่เราจำเป็นที่ต้องปรับปรุงนะเราได้เรียนรู้มากกับเกมเกมนี้แล้วก็โอกาสที่เราจะทำแต้ม โอกาสที่เราจะชนะในแต่ละเซตเนี่ยเราต้องเรียนรู้ในสิ่งนี้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็คงคิดว่า เดี๋ยวหลังจากนี้นักกีฬาคงจะต้องมาพูดคุยกันแล้วก็ discuss แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องขอไปเช็คสภาพร่างกายของนักกีฬา แต่ว่า โดยรวมแล้วทุกคนมีสปิริตที่ดี มีจิตใจที่มุ่งมั่น แล้วก็อยากจะเอาชนะในในทุกๆแต้มในในทุกๆเซตนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็นักกีฬาที่ลงไปเล่นทุกคนพยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะครับ เราต้องดูเรื่องของรายละเอียดของ Key Player ของเราตัวหลักๆของเราที่ จำเป็นที่จะต้องจบสกอร์ อันนี้เราต้องพัฒนาตรงนี้นะแต่คิดว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตแล้วก็พัฒนาร่วมกันได้นะครับ
ถ้ามองภาพโดยรวมค่ะ ก็คล้ายๆเมื่อวานค่ะ ในจังหวะที่เราควรทำได้ แต่เราก็ไม่สามารถทำได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เกมในวันเนี้ยกลับกลายเป็นฝ่ายของเขาที่เอาชัยชนะไปค่ะ
กับน้องๆ หลายคนเริ่มโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นเยอะเลยวันนี้เห็นชัด
ใช่ค่ะ ก็คือน้องๆสามารถ ลงไปแล้วสามารถแสดงศักยภาพของเขา แล้วก็โชว์ performance ของเขา โชว์ความมั่นใจ แล้วก็โชว์ในสิ่งที่เขามีออกมาให้ทุกคนเห็นได้ทำให้คนทำให้โค้ชสามารถเชื่อมั่นในตัวเขาได้ หนูมองว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับน้องๆใหม่ๆค่ะ ต้อง recovery ให้ดี ทานอาหารให้ดี เพราะว่าพวกนี้ก็เป็นเกมหนักเหมือนกันค่ะ ถึงเราจะแข่งตอนเย็นก็ตาม แต่ว่าก็เป็นเกมหนักมากเหมือนกัน แล้วก็เราแข่งมาแล้วสองวันติดอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายเราก็เริ่มอาจจะแบบเริ่มเริ่มอ่อนล้าบ้าง หนูก็มองว่าเราต้องทานให้ดีแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ยังขอขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ที่คอยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราค่ะ ก็ วันนี้ถึงเราจะแพ้แต่ว่าเราค่อยๆดีขึ้นค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็มาสรุปภาพรวมกันนะใน ทุกเซตนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบห้า ครับ เกมแรกเนี่ยเราแพ้โปแลนด์ไป แบบสนุกเลยนะเอาจริงเกมแรกเนี่ยเราแพ้โปแลนด์ไปสามต่อศูนย์เซตแต่เราก็มันมากๆนะครับแต่เกมนี้เนี่ยเราเจอกับเบลเยียมนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างสรุปแล้วเบลเยียมเอาชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก เราพลิกมาแล้วแล้วเซตสุดท้ายเนี่ยเราแพ้ไป ยี่สิบ ห้า ยี่สิบสอง นะครับ อันเนี้ยมันก็ต้องบอกจริงๆนะครับว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบ เบียดมากๆในแต่ละแต้มในแต่ละ play นะครับ มันเป็นการเบียดแบบสุดๆเลย เราควรที่จะได้สองต่อสองเซตด้วยซ้ำผมว่าแล้วไปลุ้นในเซตที่ห้า แต่เรามาเสียในช่วงท้ายนะครับ ตรงนี้แหละที่เป็นสิ่งสำคัญเลยที่ต้องบอกนะครับว่าเฮ้ย โอ้โห มันน่าจะเข้าทางเราบ้างนะครับ แล้วถ้ามาสรุปภาพรวมกันเนี่ยในเรื่องของคะแนนในแต่ละเซตดีไหมฮะ เราไล่เรียงในแต่ละเซตเลยทีม stat ด้วยว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมก็เล่าให้ฟังไปเนี่ยนะครับ คือสถิติต่างๆในเกมนี้เนี่ย ต้องบอกว่า Attack เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจจะมีการอัปเดตหรือคาดเคลื่อนจากนี้เล็กน้อย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดหลังจบเกมเลยเนี่ยนะครับ ก็ตัวเลขออกมา Attack ของเราค่อนข้างดีนะ หกสิบแปด นะครับ ต่อ หกสิบหก นะ เออ นะครับ แล้วก็บล็อกเนี่ยเขาบล็อกได้เยอะมาก ทางเบลเยียมบล็อกได้โหดสุดๆนะครับ พอบล็อกได้โหดสุดๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นแต้มที่เขาสามารถทำได้เนาะ สิบเอ็ดต่อห้า ลูกเสิร์ฟเนี่ยเรามีสองเขาหนึ่งนะครับ แล้วก็ error เขาสิบเก้าเราสิบแปดนะครับ อันนี้คือสถิติที่มันออกมาแบบค่อนข้างที่จะชัดเจนนิดนึงนะฮะ แล้วก็ทางด้านของ เอ่อ total แต้ม total เลยนะที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือ เก้าสิบเก้าต่อ เก้าสิบสาม นะครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬานะครับ เอ่อ ส่วน match skill ครับ ก็การขุดเนี่ยทีมชาติไทยเราขุดได้เยอะนะครับ ถึงร้อยกว่าครั้ง ร้อยห้าครั้งนะครับ ขณะที่ทางเบลเยียม เก้าสิบหก ครั้งนะครับ แล้วก็ reception ของเรา receive เนี่ย เรา เก้าสิบเอ็ด เขา แปดสิบเก้า นะครับ แล้วก็จำนวนเซตเราเซตได้มากกว่าเขาด้วยซ้ำนะครับ เราเซตถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก แล้วเขา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คือเรียกได้ว่าเราก็ตัวเลขเราไม่ได้เป็นรองนะครับ เราไม่ได้เป็นรองเอ่อทางด้านของเบลเยียมอะไรมากมายนะ แล้วคนที่ทำแต้มได้เยอะที่สุด อ่ะ มาดูตรงนี้ดีกว่า คนที่ทำแต้มได้มากที่สุดที่มันขึ้นมาหลังจากจบเกมทันทีเลยเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่า เป็นทางด้านของเฮอร์บอทเฮอร์บอทเนี่ยนึกอะไรไม่ออก ไปถามเฮอร์บอทได้เลย เซตมาไหลหลังบอลเร็วโค้งหน้าโค้งหลัง บอลสามเมตรหลังคือมาหมดอยู่คนเดียวในตัวเดียวนะฮะคือที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไร เพราะมันโหดจริงๆนะครับ คือคุณเล่นสามสิบแต้มอ่ะ สามสิบกว่าแต้มเนี่ยแล้ว attack คุณได้ยี่สิบเก้าคุณมีบล็อกครั้งเดียว คุณจะตบไล่เส้น คุณจะตบทะแยง คุณจะตบติดบล็อก คุณเอาทุกอย่างเลยอะ แล้วคะแนนเอ่อเหมือนกับว่าเปอร์เซ็นต์ตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือเขาไม่ค่อยพลาด เอ่อ efficiency ความถี่สม่ำเสมออะไรอย่างงี้ป่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ติดลบ โคตรโหด ขณะที่มาตินคู่หูนะครับ มาตินคู่หูเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่าอันนี้ก็เดือดก็โหดเช่นเดียวกันนะครับมาตินทำไปยี่สิบแต้มคือแต่ละคนของทางฝั่งเอ่อเบลเยียมแต้มมันเยอะครับ <laughs> ยี่สิบแต้มแล้วก็บล็อกสามนะครับ attack สิบเจ็ดนะ โอ้ เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่เข้าใจได้ว่าฝั่งนู้นเขามีของดีมากนะครับแล้วส่วนสูงเขาเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเมตรนะครับเลมแมนนะครับ middle block ของเขาทำไปถึงสิบห้าคะแนน middle block นะฮะสิบห้าคะแนน middle block แล้วก็ middle block เขามีสองคนที่ทำแต้มไม่สูงแล้วก็เป็นอีกคนนึงหมายเลขสิบเก้านะครับทำไปห้าคะแนนแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะถ้าดูไทยเนี่ย middle block ของไทยทำงานดีสุดๆเลยนะครับก็คือสิบแปดคะแนนนะครับ สิบแปดคะแนนทัดดาวนึกแจ้งทำไปถึงสิบแปดคะแนน Attack สิบหกแล้วบล็อกได้สองทีบล็อกนี่มันอาจจะยากนิดนึงนะแล้วก็ธนัชชาครับธนัชชาสุขสดเนี่ยทำไปสิบสามคะแนนโมเมมาทีหลังแต่ว่าแซงทางโค้งนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆผลงานของโมเมแล้วก็ยูฟ่าทำไปถึงสิบเอ็ดคะแนนผมว่าเนี่ยคือสิ่งที่โชว์ให้เห็นว่านักกีฬาไทยเนี่ยยกระดับขึ้นมาแต่ว่าอย่างว่าแหละเจอส่วนสูงเข้าไปก็โหดเหมือนกันนะครับพิมพิชยากกรำสิบเอ็ดคะแนนไก่วิมลรัตน์ทำได้อย่างยอดเยี่ยมถึงเก้าแต้มด้วยกันนะครับไม่ได้มีอะไรที่ดูน่าเกลียดแต่ว่าโอเคแหละเราอาจจะต้องไปโฟกัสเกม defense มากขึ้นหรือเปล่าเกมรับมากขึ้นหรือเปล่าตรงนี้แต่ว่ามันก็ทำได้ดีนะเพราะโค้ชอ๊อตก็ยังบอกเลยนะครับว่า เกมรับของเราเนี่ย ค่อนข้างนะฮะเกมรับของเราเนี่ยค่อนข้างจะรับบอลแรกได้ดีพอรับบอลแรกได้ดีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำ เซตก็เข้านะครับตบก็ดีแต่เราสมาธิเราเนี่ยผมว่ามันจะมีเสียสมาธิช่วงท้ายเซตช่วงยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบไม่ได้มันจะมาตรงเนี้ยเสียสามแต้มเสียสองแต้มเราจะเสีย double นะฮะเราจะเสียสาม triple แทนที่มันจะเป็นแต้มต่อแต้มแต้มต่อแต้มแต่มันก็มีช่วงจังหวะเวลาดีๆของเราเหมือนกันนะที่เราตามเขาสี่แต้มเงี้ยหรือว่าเราโดนไปสามแต้มช่วงเซตแรกไล่เรียงอย่างนี้เซตแรกเนี่ยนะครับเราโดนเขาทิ้งห่างไป พอสมควร ห่างไปสามแต้มเราก็เกาะอยู่แปดต่อสิบเอ็ดเราก็เกาะอยู่สิบสี่ต่อสิบเอ็ดนะครับเราไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนเราช่องว่างเราลดลงนะครับแต่เราก็มาตื้อตีตื้นได้ช่วงยี่สิบแล้วก็กลายเป็นยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองนะครับแบบชนิดที่ว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเซตหน้าได้แน่แต่แต่เกมแรกอ่ะเราได้เซตแรกอ่ะเราได้เรื่องของบอลเร็วเราได้ของรับดีโค้ชอ๊อตพูดเองนะตอนช่วงระหว่างแก้เกมเนี่ยเขาบอกว่าเรารับได้ดีแล้วแล้วเราพยายามทำแต้มได้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องโฟกัสก็คือเรื่องของบอลเร็วเพิ่มมากขึ้นพอกลับมาในเซตที่สองดีทุกอย่างนะครับดีทุกอย่างนะครับแต่ไม่ได้เซต แค่นั้นเลย นะครับดีทุกอย่างไม่ได้เซต แพ้ไปยี่สิบห้า ยี่สิบสามมันสูสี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 สุดท้ายแพ้ไอ้แต้มท้ายๆเหมือนเดิมทุกคน แล้วให้ทำไงอะ โอเคกลับมาต่อในเซตที่สามคือผมถอดใจแล้วในเซตที่สาม ลองทุกอย่างหมดแล้วอะแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ลองทุกอย่างหมดแล้วนะครับสุดท้าย อ้าวเหมือนจะเสียเซตแต่กลับมาได้ เราเปลี่ยนตัวลงเล่นเนี่ยเอาทางด้านของยูฟ่าเอาโมเมเอาทุกคนลงมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนุกนิกธนิชาใจแสนลงมาเราทำได้กลับกลายเป็นว่าทุกอย่างเข้าฟอร์มเข้าฝักหมดเลย ได้ หนึ่งต่อสองเซต แล้วเซตที่สี่คือมันผมว่า เรานำห่างห้าต่อศูนย์น่ะ มันไม่ควรจบยี่สิบห้า ยี่สิบสองอ่ะเอาจริงๆมันไม่ควรจบแบบนี้ อย่างน้อยๆควรมีสองต่อสองเซตจริงๆนะครับแต่สุดท้ายแล้ว นั่นแหละครับคือความนิ่งถ้าคุณไม่นิ่งพอถ้าคุณไม่ดีพอแล้วถ้าคุณไม่มีความแข็งแกร่ง ทางด้านของจิตใจนะฮะมันก็ต้องตามนั้นนะแต่ผมมองว่ามันก็นั่นแหละฮะกีฬาก็ประมาณนี้นะครับสรุปภาพรวมนะฮะถือว่าสองเกมยังไม่มี อ่ะมีเซตหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามมาได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนะครับทุกท่านฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ